ลำพระองค์ที่ค่อนข้างจะผอมนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะเด่นของศิลปะที่พบในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่
แล้วก็ประติมากรรมสำริดทั้งสี่องค์นี้สำคัญก็คือเป็นหลักฐานในยุคสามครับ เป็นยุคก่อนเมืองพระนคร
ศิลปะเนี่ยมีความสมส่วนงดงาม ผมว่าองค์เนี้ยยังไงก็ไม่ควรจะต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน
สวัสดีครับ มีข่าวว่าประเทศไทยกำลังได้คืนรูปประติมากรรมสำริดจากพิพิธภัณฑ์เอเชียนอาร์ตอเมริกา เป็นรูปของพระโพธิสัตว์สามองค์ แล้วก็พระศากยมุนีอีกหนึ่งองค์ ที่ประเมินมูลค่าเบื้องต้นนี่ก็แปดหลักอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่ามูลค่าก็คือคุณค่าครับ เพราะว่านี่จะเป็นหลักฐานของงานประติมากรรมช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ ศิลปะแบบประโคนชัยนะ ถือว่าเป็นท้องถิ่นอีสานใต้ ซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนเมืองพระนครกัมพูชา ประติมากรรมสำริดเนี้ยจะถูกโจรกรรมไปในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีนักค้าโบราณวัตถุที่ลักลอบออกไป ก็คือดักลาส แลชฟอร์ด จากนั้นก็ส่งมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าพอเสียชีวิตพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็ทยอยส่งมอบคืนให้กับประเทศต่างๆ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะรวมถึงประเทศไทยด้วย การส่งมอบเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาแหละ เพราะว่าเขาก็จัดเป็น exhibition หรือว่านิทรรศการที่นำความจริงด้านมืดเนี่ยมาเปิดเผย ซึ่งก็เอาประติมากรรมสำริดมาจัดแสดง รวมถึงมีข้อมูลว่าด้วยเรื่องการโจรกรรม ก็จะพูดถึงการที่ปรากฏรูปประติมากรรมสำริดนะครับ เป็นข่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด แต่ว่าก็ยังไม่ทราบที่มาว่ามาจากไหน จนกระทั่งประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็มีการระบุที่มาชัดเจนว่ามาจากปราสาทเขาปลายบัตรสอง แล้วก็พูดศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการโจรกรรมเนี่ยเอาไว้หลายศัพท์มาก ทั้ง loot pillage heist stolen แล้วก็ plunder เหมือนกับตั้งใจจะขยี้ประเด็นเรื่องการลักลอบเอามาให้ผู้ชมนิทรรศการเห็นภาพชัดเจน นิทรรศการนี้จัดในช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ จนกระทั่งมาถึงมีนา แล้วช่วงเมษาเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาโดยคณะกรรมการ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็พิจารณาว่าจะส่งมอบคืนให้กับประเทศไทย สำหรับรูปเคารพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับ จะมีพระโพธิสัตว์สามองค์ แล้วก็พระศากยมุนีอีกหนึ่งองค์ พระโพธิสัตว์ที่ระบุได้เป็นอวโลกิเตศวรเนี่ยจะมีสอง ก็คือองค์ที่สูง เก้าสิบสี่ เซน แล้วก็ เจ็ดสิบ เซน ส่วนอีกองค์หนึ่งที่ยืนเอียงไปทางขวาสูง ยี่สิบห้า เซนเนี่ยระบุไม่ได้ว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ไหน เป็นอวโลกิเตศวรหรือว่าไมตรยะ แต่ว่ายืนเอียงแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีสองข้างและมีพระศากยมุนีอยู่ตรงกลางหรือเปล่านะ แล้วก็องค์สุดท้ายที่เป็นพระศากยมุนีเนี่ย คือถ้าเป็นเถรวาทเนี่ยเขาจะเรียกพระสมณโคดมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นของมหายานเนี่ยเขาจะถือว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่บนสวรรค์ด้วย ส่วนพระพุทธเจ้าที่อวตารเป็นมนุษย์เนี่ยจะเรียกว่าพระศากยมุนีเขาจะเรียกแบบนี้ แล้วก็ประติมากรรมทั้งสี่องค์เนี่ยถือว่ามีลักษณะศิลปกรรมแบบอีสานใต้คือได้รับอิทธิพลจากทวารวดีนี่แหละแต่ว่าเป็นทวารวดีอีสาน
ก็จะเห็นชัดเจนว่ามีทั้งที่เป็นสองกรและว่าสี่กรนะครับสองในสามองค์เนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าขนาดเล็กที่ตรงบริเวณมวยผม มักถือกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่มีพระทยานิพุทธเจ้าชื่อพระอมิตภะอยู่ที่บริเวณมวยผม จะได้นิดนึงตรงที่ว่าลักษณะอื่นๆเช่นของถือ มีถือรูปประคำถือหม้อน้ำหรือถือดอกบัว เราก็เห็นไม่ชัด น่าสนใจก็คือสองในสามองค์อีกเหมือนกันก็จะมีลักษณะมวยผมที่ก้าวขึ้นไปแล้วเหมือนกับมีการถักปล่อยให้ตกลงมาโค้งเป็นรูปตัวยูจริงๆมันเป็นลักษณะของการถักผม แล้วก็ลำพระองค์ที่ค่อนข้างจะผอมนะครับแขนยาวขายาวซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะเด่นของศิลปะที่พบในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสาม สิบสี่โดยเฉพาะเป็นตัวรูปแล้วก็รูปโพธิสัตว์กลุ่มประโคนชัยที่พบในภาคอีสานของบ้านเรา ส่วนอีกรูปหนึ่งที่เป็นพระพุทธเจ้าก็จะเป็นลักษณะของศิลปะทวารวดีความจริงอันนี้ก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นท้องถิ่นมากแล้วคือพระโอษฐ์แบะพระเนตรค่อนข้างจะโปนสัดส่วนของใบหน้าของอะไรเนี่ยจะมีความเป็นท้องถิ่น คลี่คลายไปจากรูปแบบที่รับมาจากอินเดียมากแล้ว จีวรเหมือนกับบางแนบเนื้อคล้ายกับผ้าเปียกน้ำนะครับ ชายจีวรห้อยโค้งมาด้านหน้าโค้งเป็นรูปตัวยูนี่ก็เป็นลักษณะเด่นของศิลปะทวารวดี แล้วก็จะสังเกตว่าพระหัตถ์จะยกทั้งสองข้างเสมอกันซึ่งจะต่างจากรูปที่ได้รับอิทธิพลอินเดียโดยตรงคือถ้ามือข้างหนึ่งสูงอีกข้างหนึ่งจะลงล่างนะครับจะสวนกันแต่นี่ยกขึ้นมาแล้วแสดงมุทราทั้งสองมือก็จะพบในกลุ่มทวารวดีในช่วงที่มีความเป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์ของถิ่นอย่างชัดเจนในพุทธวรรษที่สิบสาม สิบสี่แล้ว
มาดูเรื่องมูลค่าของรูปเคารพกันบ้างนะครับ ผมโทรไปถามคุณธราดล วัฒนวานิช ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจ โบราณวัตถุแล้วก็ประติมากรรมสำริดโบราณในยุคต่างๆแล้วก็จะมีประสบการณ์เรื่องนี้ ก็จะประเมินมูลค่าขององค์ต่างๆเอาไว้เหมือนกันอย่างองค์ใหญ่ที่สูงเก้าสิบสี่เซนเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน
เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยสถาบันคริสตี้เนี่ยได้มีการประมูลพระโพธิสัตว์ไมตรียะของประโคนชัยนะฮะมีความสูงอยู่สี่สิบเจ็ดเซน ณตอนนั้นสิบปีที่แล้วเนี่ยราคาประมูลสูงสุดเนี่ยก็คือ แปดหมื่นสองพัน เหรียญคิดเป็นค่าเงินปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณสี่ล้านอันนี้คือประมาณสิบปีที่แล้วนะฮะ
อืม
กับอีกองค์หนึ่งเนี่ยของสถาบันโซเทบี้สูงสามสิบสองเซนนะราคาประเมินอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญอันนี้ประมูลเมื่อเร็วๆนี้ฮะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยราคาประมูลจริงเนี่ยจะสูงกว่าราคาประเมินอยู่ประมาณสักสองเท่าสามเท่าเพราะฉะนั้นองค์เนี้ยสามสิบสองเซนติเมตรเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณองค์ละสี่ล้านกว่า
อืม
ถ้าเราจะพิจารณาด้วยการประมูลสองครั้งนี้เราพอที่จะประเมินราคาของพระโพธิสัตว์ที่เรากำลังจะได้รับเนี่ยได้โดยอาศัยจากราคาที่ประมูลก่อนหน้านี้นะฮะ ฉะนั้นถ้าเป็นองค์เล็กเนี่ยองค์เล็กที่เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีผมมองว่าราคาก็น่าจะไม่แพงมากเพราะว่าเป็นพระที่สามารถหาได้ในตลาด กับอีกองค์ที่เป็นพระโพธิสัตว์สำริดที่เป็นองค์เล็กเหมือนกัน แต่องค์ที่สามนี่ฮะที่มีความสูงเจ็ดสิบเซนเนี่ยสูงกว่าองค์ที่สถาบันคริสตี้เคยประมูลไปเนี่ย แล้วก็ประกอบกับว่าองค์เนี้ยเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในศิลปะประโคนชัยที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระโพธิสัตว์ไมตรียะก็เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นการที่มีน้อยหายากเนี่ยจะทำให้มูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นองค์เนี้ยผมคิดว่าไม่ควรจะต่ำกว่าสิบล้านด้วยความสูงเจ็ดสิบเซนส่วนอีกองค์นึงเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยองค์นี้สูงเก้าสิบสี่เซนเกือบหนึ่งเมตรแล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเหมือนกันศิลปะเนี่ยมีความสมส่วนงดงามผมว่าองค์เนี้ยยังไงก็ไม่ควรจะต่ำกว่าสิบห้าถึงยี่สิบล้าน
อืม ปกติคนที่เขาซื้อกันเนี่ยเป็นนักสะสมใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ เป็นนักสะสมแล้วก็เป็นคนมีเงินด้วยครับ
ก็คืออาจจะซื้อเพื่อการลงทุนแล้วไปขายต่อ
อันนั้นส่วนหนึ่งครับเราจะพบว่ามีคนในระดับเศรษฐีเนี่ยเขานิยมในการที่จะสะสมของพวกนี้ด้วย
อืม พิพิธภัณฑ์ที่เนี่ย Asian Art Museum San Francisco เนี่ยใช่ที่เดียวกับที่มอบทับหลังให้เราเมื่อคราวที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับของหนองหงส์ แต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าการส่งมอบของที่เนี่ยเกิดจากการที่ องค์กรของอเมริกา Homeland Security เนี่ยเป็นคนฟ้องทางกฎหมายสุดท้ายคดีสิ้นสุดก็ศาลสั่งให้ส่งคืนเขาถึงส่งคืนนะ
อืม
หนองหงส์ก็เกิดจากการฟ้องของ Homeland Security สี่องค์นี้ก็เหมือนกันฮะอยู่ในกระบวนการเดียวกัน ครับ
เท่าที่คุณธราดลศึกษายังมีรูปเคารพประโคนชัยอ่ะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไหนอีกบ้างไหมเอาเฉพาะแบบองค์หลัก
โอ้เยอะมากเลยฮะ The Met นี่มีหลายองค์ เมืองเดนเวอร์มีอีกสององค์แล้วก็ในยุโรปก็มีฮะในอเมริกาก็มีอยู่อีกหลายที่
ๆอืม
จริงๆผมก็มีรวบรวมข้อมูลไว้อยู่ส่วนหนึ่งละ
ที่พูดนี่คือเฉพาะประโคนชัยด้วยเนาะ
โคชัย
ถ้าเกิดจะเอากว้างกว่านี้ก็จะยิ่งเจอเยอะกว่านี้อืม
โอ้ น่าจะหลายร้อย
กลับมาที่ประโคนชัยนิดนึง มันจะมีข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยขุดพบที่ภูเขาปลายบัตรร่วมสามร้อยองค์
ครับ
อันนี้มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนเนี่ย
คือพระที่เราเห็นเนี่ยหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กยี่สิบเซนจนถึงเนี่ยฮะขนาดใหญ่เนี่ยเก้าสิบสี่เซนผมว่าสามร้อยองค์อ่ะมีความเป็นไปได้แต่ไม่ใช่เป็นองค์ใหญ่ทั้งหมดรวมถึงองค์เล็กๆด้วย
ผมสังเกตว่าปราสาทปลายบัตรในพุทธศตวรรษที่สิบห้า แต่ตัวรูปเคารพเหล่านี้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ ก็เลยสงสัยว่าถูกย้ายมาจากที่อื่นหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ฮะคือจากเอกสารของพิพิธภัณฑ์เดนเวอร์เนี่ยบอกว่าตอนที่พบพระชุดเนี้ยพบในห้องใต้ดินด้านล่างไม่ได้พบอยู่บนดินในลักษณะที่ว่ามีการตั้งไว้แล้วก็ผ่านกาลเวลาล้มอะไรพวกนี้เหมือนกับมีความตั้งใจที่จะเอาไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินนะแต่เราก็ไม่ทราบว่าการที่เอาไปเก็บไว้ตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
สิ่งที่สำคัญกว่ามูลค่าเงินนะครับก็คือคุณค่า เพราะว่าประติมากรรมสำริดเนี่ยจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เห็นพัฒนาการของบ้านเมืองอีสานใต้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ อยู่ในช่วงประมาณยุคที่สาม ผมแบ่งพัฒนาการอีสานใต้เนี่ยแบ่งเป็นห้ายุค ยุคที่หนึ่งเป็นช่วงก่อนประวัติศาสตร์ก่อนพุทธศตวรรษที่สิบสองครับ จะมีการพบโครงกระดูกในหลุมขุดค้นเนี่ยมากมาย สะท้อนให้เห็นว่าที่เนี่ยมีกลุ่มประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก แล้วก็ประชากรจำนวนมากเหล่านี้ก็แลกเปลี่ยนทั้งสองกิ่งก็คือกิ่งทางใต้แลกเปลี่ยนกับกัมพูชา แล้วก็กิ่งที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับภาคกลางบ้านเรา เห็นได้จากเครื่องถ้วยครับ เครื่องถ้วยบางอย่างเนี่ยพบในกัมพูชาด้วย แล้วก็พบอีสานใต้ด้วย ในขณะที่เครื่องถ้วยบางอย่าง เช่นพิมายดำเนี่ยคือพบที่อีสานใต้ด้วย แล้วก็พบในลพบุรีด้วย ยุคที่สองเนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสอง มีปรากฏจารึกของพระเจ้าจิตรเสน แล้วก็ปราสาทยกตัวอย่างปราสาทกุมโพนที่อยู่ในช่วงสมัยเจละ เป็นช่วงที่เหมือนกับอีสานใต้จะมีความสัมพันธ์นะครับกับผู้คนในกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็พระเจ้าจิตรเสนเนี่ยก็รวบรวมอำนาจทางการเมืองจากดินแดนต่างๆ มีกษัตริย์อย่างน้อยก็หกพระองค์ ก็จะมีพระเจ้าภววรมัน พระเจ้าจิตรเสน พระเจ้าอีสานวรมัน พระเจ้าภววรมันที่สอง พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง แล้วก็พระธิดาของพระองค์ก็คือพระนางชัยเทวี ก็ถือเป็นยุคที่สองที่อีสานใต้เนี่ยก็มีการติดต่อสัมพันธ์กับเจละ ยุคที่สามก็คือยุคนี้แหละ ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ ปรากฏสำริดแบบประโคนชัย แล้วก็หลักฐานที่พบในเมืองเสมา ซึ่งมีจารึกพูดถึงศรีจนาสะ ยุคพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยยังมีการรับอิทธิพลทางศิลปกรรมบางส่วนที่มันสืบเนื่องมาจากสมัยเจละ ทำให้ศิลปกรรมยุคนี้หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นศิลปกรรมแบบเขมรหรือว่ากัมพูชา อันนี้เป็นเพราะว่ามันเป็นความสืบเนื่องที่มาจากยุคสอง แต่ว่าเนื้อหาสาระจริงๆของยุคนี้มันเป็นอารยธรรมที่เราไปติดต่อสัมพันธ์กับภาคกลางเป็นหลัก แล้วก็รับศาสนาพุทธมหายานเข้ามา คือภาคกลางเนี่ยเขาจะรับพุทธแบบเถรวาทหรือว่าค่อนไปทางเถรวาทก่อนนะในยุคแรกช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม แต่ว่าพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ อ่ะจะกลายเป็นมหายานมากขึ้น ในแง่ของหลักธรรมนะครับก็จะมีคัมภีร์ที่ว่าด้วยพระสัทธรรมความเป็นพุทธะที่อยู่ภายในเราทุกคนทำให้เกิดความเมตตา ส่วนรูปศิลปกรรมก็จะปรากฏพระโพธิสัตว์อย่างองค์นี้ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตร อันนี้เป็นภาพที่สีเทพนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย พุทธแบบมหายานจะปรากฏทั้งภาคกลางแล้วก็ที่ประตูอีสานเนี่ยคือสีเทพรวมถึงข้ามมาที่ศรีชนาศักดิ์ พบรูปสำริดแบบเนี้ยขนาดใหญ่นะอยู่ในโคราชด้วยเสียดายว่าตอนนี้เหลือแค่บางชิ้นเท่านั้นเองและพิพิธภัณฑ์เขาก็เลยทำจำลองว่าถ้าเป็นองค์สำเร็จเนี่ยจะสูงประมาณนี้ ศิลปกรรมสำริดที่เราได้มาครั้งนี้ก็อยู่ร่วมสมัยกันเป็นศิลปกรรมแบบประโคนชัย ถามว่าในช่วงเวลานี้เจละเกิดอะไรขึ้น ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยถือเป็นยุคเสื่อมของกัมพูชาเพราะว่าช่วงเวลานั้นจะมีความขัดแย้งภายในที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความขัดแย้งภายนอกที่กษัตริย์ซาบาชซึ่งเข้าใจว่าคือศรีวิชัย ยกทัพเข้ามาตีที่เมืองเจละสมโบไพกุกนะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณสักปี หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยเป็นช่วงที่รูปแบบศิลปกรรมก็ ไม่ค่อยชัดเจนด้วยเขาเรียกว่าศิลปกรรมแบบกำพงพระ เป็นศิลปกรรมที่ประดับด้วยใบไม้คล้ายๆกับในจาม จนกระทั่งถึงช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ครับ คือประมาณสักปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า พระเจ้าชัยวรมันที่สองจึงประกาศตนเพื่อแยกขาดออกจากกษัตริย์แห่งซาบาชแต่ว่าในตอนนั้นเองอ่ะอีสานใต้ก็ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะ กว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับอาณาจักรเมืองพระนครน่ะก็ประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกเป็นต้นมา อันนี้คือยุคที่สามนะครับ แล้วก็ยุคที่สี่จะเป็นยุคที่เมืองพระนครกัมพูชาขยายอำนาจเข้ามากลืนอีสานใต้ จะเกิดขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก ส่วนยุคสุดท้ายนะครับยุคที่ห้า จะเป็นยุคที่เกิดราชวงศ์มหิธรปุระพอกลืนอีสานใต้ใช่ไหมก็กลายเป็นว่า ดี เอ็น เอ ของราชวงศ์อีสานใต้กลายเป็นหัวใจสำคัญของเมืองพระนครไปเพราะว่าจะเกิดกษัตริย์ในราชวงศ์มหิธรปุระที่มาจากอีสานใต้เนี่ยก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หกพระเจ้าสุริยมันที่สองแล้วก็ชัยวรมันที่เจ็ด จะเห็นได้ว่าแบ่งเป็นห้ายุค แล้วก็ประติมากรรมสำริดทั้งสี่องค์นี้สำคัญก็คือเป็นหลักฐานในยุคสามครับเป็นยุคก่อนเมืองพระนครทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่มีกับทวารวดีภาคกลาง แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพพัฒนาการ เมื่อก่อนเป็นฟันหลอไงพอนึกถึงอีสานเนี่ยก็นึกแค่ภาพว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของกัมพูชาโบราณ แต่ว่าพอมีประติมากรรมสำริดชุดนี้เราจะเห็นว่าที่จริงความสัมพันธ์เนี่ยเขาสัมพันธ์เป็นสองกิ่ง แล้วก็สลับกันไปสลับกันมาโดยตลอด ที่จริงยังมีประเด็นที่ผมสงสัยอีกนะว่าประติมากรรมสำริดที่เห็นเนี่ยมันเก่ากว่าปราสาทปลายบัตร คือปราสาทปลายบัตรเนี่ยคือยุคสี่ไงช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้าแต่ว่าประติมากรรมสำริดมันอยู่ในยุคสาม ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสาม สิบสี่ร่วมสมัยกันกับศรีจนาสะร่วมสมัยกับเมืองเสมาร่วมสมัยกับเมืองฝ้าย เพราะฉะนั้นอาจจะนำมาจากที่อื่นแล้วมาไว้ที่เขาปลายบัตรในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้าหรือเปล่า หรือว่าเอามาไว้ในยุคหลังก็ไม่แน่ใจ ก็อันนี้เป็นประเด็นอีกอันนึงที่สงสัยเอาไว้เดี๋ยวผมจะสืบค้นแล้วก็เอามานำเสนอต่อไปกันละกันถ้าได้ข้อมูล